ตะเอโอ้โหนี่ อุ้ย ปลาจับมาอยู่ในถังแล้วนะคะอุ้ยดิ้นใหญ่แล้วอ้าวตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ดิ้นใหญ่เลย ก็พากันดิ้นใหญ่เลยเนาะ ก็ได้เยอะเหมือนกันนะคะถังใหญ่เกือบจะเต็มเลยนะ อืม ต้องมาช่วยกัน โอ้โหคุณลุงก็จับใกล้จะเสร็จแล้วเหลือ เอาปลาสลิดนะคะปลาสลิดก็ยังเหลือเยอะอยู่ที่ในตมในโคลนในตม นะคะเนี่ย แต่ปลาใหญ่ก็หูหลุดขึ้นมาแล้วหูหลุดก็ขึ้นมาแล้วนะคะ คงจะตากบ่อน้องไหมทองก็ยังมาให้กำลังใจคุณตาอยู่นะคะ พาลูกๆมาให้กำลังใจตาตวดนะคะ อันนั้นใครน้องสตรองหมดน่ะนะนอนแอดแลดอยู่นะฮะ จะตอง โอ้นี่เห็นไหมคะความรกของบ้านเนี่ย ที่ป้าลุงยังไม่สามารถทำสะอาดได้สำเร็จ โอ้โหเมื่อไหร่จะมีเวลามาทำพวกนี้ออก ความจริงแล้วบรรยากาศมันก็ดีดีนะทุกปีก็จะมี ดอกลีลาวดีเต็มต้นเลยแต่ปีนี้ป้าไม่ค่อยได้รดน้ำไม่รู้จะออกดอกไหม ที่สำคัญไม่ได้ใส่ปุ๋ยดอกด้วยปีนี้ ก็ไม่เป็นไร
เต่ายิ่งอย่าง
ฮะ
เต่า
อยู่ไหนล่ะ ตาไว้ไหนเหรอ
อยู่ในนี่นะ
อันนี้ในบ่อโน้นเหรอ
บ่ในบ่อนี่
ในบ่อนี้นะ แล้วคุณลุงจะไปไว้ไหนเขาเนี่ย จะเอาไปไว้กับทวดทองไหม นะคุณลุง จะเอาเต่าตัวนี้ไปไว้กับ
อยู่ในน้ำนี่นะ
อยู่ในนี้ก่อนเหรอ
อยู่ในนี้ก่อน อืม
โอเค เดี๋ยว ลุ้นคุณลุงจะเอาปลาไปเก็บนะคะ ดูดูดูเด็กๆตามแม่ปอยไปทำอะไรฮะดูอะไรครับขอดูหน่อยครับ น้องชมายบอกขอชมายดูหน่อยครับยายปอย
จับมือก่อน ขอมือก่อน
ขอดูหน่อยครับมีอะไรในหม้อครับยายปอย
เฮ้ ย เฮ้ยตก
นี่เด็กๆก็ชอบดูปลานะคะ
เฮ้ยอุ้ยอุ้ย
ดูคุณตาจับปลาแล้วก็มาดูว่านี่เป็นตัวยังไงยังไง อยากดูโอ้ยสนใจมากสนใจมากเลย ให้ดูแล้วอืมพอแล้วดูแล้วแค่นี้แหละ
เอาไหมเอาไหม
โอเค
เอาไปไหม
พอแล้ว
ว้า
เออเอาไม่ได้มันยังมีชีวิตอยู่
คือเนี่ยบ่ครับ
<laughs>
จะไม่
เฮ้ย ดูจิดูจิ
มันเอาไม่ได้
ไม่เอาลูกไม่เอาพอแล้วดูแค่นี้แหละ
มาเอา
ดูแค่นี้แหละ
เอาไปกิน เอาไปกิน
ไม่เอาพอแล้ว
กินกันเด้อ
ปล่อยปล่อยอย่าให้